สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อสุเมธีสังสีแก้วครับ
ครับ ผมชื่อนายณัฐวิทย์ ตับกลางครับ
ดิฉันชื่อนางสาวทีพัชชาเกตเข้าค่ะ
ดิฉันชื่อนางสาววีรยาทองเหล็กค่ะ
ผมนายกิตเมธนาสาพันธ์ครับ
ผมนายภัทรพงษ์ ดุงโคกกวดครับ
พวกเราเป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 2 โปรแกรมวิชาอิเล็กทรอนิกส์และโทรคมนาคม คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา วันนี้ดิฉันและเพื่อนๆ มีละครสั้นมานำเสนอในตอน สารเคมีและวัตถุอันตราย ขอเชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ
ไฟ ไฟอยู่หรือเปล่าไฟ
มาแล้วเหรอ
อือฮึ
มาเข้าบ้านก่อนดิ
ก่อนตุ๊กกี้นะ
ไป
ขอบใจนะส้มเช้ง
เฮ้ยฟายมึงพาใครมาวะ
นี่แฟนกูเว้ยตุ๊กกี้
อ๋อแฟนมึงเหรอ
ตุ๊กกี้นี่ไอ้หม่ำนี่ไอ้เท่ง
เออ
แล้วนี่ก็ไอ้โหน่ง
น้อง แฟนไฟมา แฟนไฟมา
เฮ้ยแม่งน่ารักจังวะมึงชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อตุ๊กกี้
อ๋อ เออไปพาไปพักผ่อนก่อนไป
ไปก่อนนะ
นี่ห้องใครเหรอ
นั่นห้องพวกแก๊งสามช่ามันสามคนข้างล่าง
อือฮึ
อันนี้ห้องไฟ
อ่าฮะ อุ๊ยห้องน่าอยู่จังเลยอ่ะ
เข้ามาก่อน เป็นไงเดินทางมาเหนื่อยเปล่า
ไม่เหนื่อยหรอกร้อนมากเลย อือฮึ เดี๋ยวเขาจะมาขออยู่กับไฟสัก3-4 วันนะเขาไม่กล้าอยู่หอคนเดียวอ่ะ
ไม่เป็นไรไฟห้องนี้ไฟก็อยู่คนเดียวด้วยไม่เป็นไร
อือฮึ
อยู่กับไฟก่อนได้ อยู่กับไฟก็ต้องช่วยไฟทำงานด้วยนะ
อุ๊ยก็ทำงานบ้านไม่เป็นอยู่บ้านเขาก็ไม่เคยทำนี่
ถ้าทำไม่เป็นก็อยู่กับไฟไม่ได้ดิ
เออเขาโอเคทำก็ทำ
งั้นวันนี้ตุ๊กกี้ช่วยไฟล้างห้องน้ำนะ
โอเคก็ได้
แล้วไฟจะออกไปข้างนอกก่อนไปหาเพื่อนก่อน
เออทำไมจะล้างได้เนี่ย อยู่บ้านก็ไม่เคยทำอะไรกันไม่รู้ โทรหาส้มเช้งดีกว่า
กระป๋องสีไม่มี
อืม เมื่อไรจะรับส้มเช้ง ทำไมไม่รับแล้วเนี่ย ล้างก็ล้าง
ตุ๊กกี้ไปไหนแล้วเนี่ย ล้างห้องน้ำอยู่เปล่าวะ ตุ๊กกี้
ฮะ
ทำไรอ่ะ
อุ้ยคันมากเลยอ่ะไป ดูสิ คันไปหมดเลยอ่ะ
อย่าไปเกาสิอย่าไปขยี้ตา
ก็มันคันอ่ะ
ออกมาก่อนออกมาก่อนพี่ออกมาก่อน ไหนดู
เออ
งั้นเดี๋ยวไฟพาไปหาหมอนะ
อือฮึ
ตุ๊กกี้โทรหาส้มเช้งมีอะไรเปล่า
เขาจะโทรหาส้มเช้งส้มเช้งช่วยเขาล้างห้องน้ำเขาล้างห้องน้ำไม่เป็น
ก็ไฟใช้ตุ๊กกี้ล้างห้องน้ำ อยู่
อ้าวแล้วเป็นไรอะเนี่ย
คันนะ
มันคันดิแดงเป็นเลย
ไปพาตุ๊กกี้ไปหาหมอเหอะเดี๋ยวส้มเช้งล้างน้ำต่อเอง
เอา
โอเค
ไปพาพี่หาหมอ
ขอบใจนะส้มเช้ง
ที่หลังรู้อยากใส่ถุงมือถุงเท้าด้วยสิ เห็นไหม
ใส่ยังไงอ่ะไม่เห็นนี่มันอยู่ตรงไหนอ่ะ
เป็นไงบ้างเนี่ยไปหาเป็นไง
ก็คันอ่ะ
ตุ๊กล้างน้ำล่ะเขาไม่ให้ปิดประตูหรอกนะอากาศไม่ถ่ายเทแล้วถุงมือรองเท้าอะไรก็จะใส่เลย
เขาไม่รู้เขาไม่เคยล้าง
แล้วมืออ่ะทีหลังอย่าเอาไปขยี้ตาสิมันเป็นสารเคมีรู้เปล่า
ก็มันคันอ่ะ
โอเคโอเคเอาไว้โอกาสหน้า ลองมาใหม่อีกดู
มา กูโคตรเบื่อเลยแม่ง เยอรมันแพ้สเปนเหี้ย
แม่งอ่อนเหี้ย
มึงว่าอ่อนได้ไง กว่ามันมาจากสายอ่อนเฉยๆเราสเปน
กินดิ เหี้ยนี่แม่งลีลาอยู่
ไอ้ไข่แล้วของมึงอ่ะ
โทษครับโทษครับโทษครับ
อาทิตย์หน้างานก็ต้องส่ง มึงลักลอบมันทำไมเรา
กูยกแล้วกูยก
เชียร์แม่งช้า
ยกตอนไหนมึงยกตอนไหนอ่ะ
แล้วเมื่อกี้
เอา เหี้ย มึงไปวางทำไมล่ะก็รอบกูดิทีนี้
เอาแถวบ้านเลย
มึงก็มั่ว
ตัวใครทำมาแม่งอร่อยหาย
โอ้
ใครซื้อถั่วมาวะ
ไม่รู้อ่ะ
ทำเองกูทำเอง
มึงทำตอนไหน
เนี่ยดิบพร้อมตัว
อย่ามันเนียนเถอะ
มึงเดี๋ยวมึงเหี้ยอะไร
อันนี้แก้วนี้ได้อิสรภาพ โอ้ไม่ไหวไม่ไหวเฮ้ย
เฮ้ยกูคิดว่าเราต้องตกแต่งบ้านใหม่นะเว้ยว่าไงวะ
มึงจะเอาอะไรมาทาเหรอ
ว่ามันกูไหมวะ หม่ำเท่งหน่งมึงไอ้สัส
มันก็ใช่นะ บ้านมึงขาวเหลือเกิน ขาวจนไม่มีอะไร จะให้ขาวไปมากกว่านี้ละ ไม่ไหวไม่ไหว
แล้วใครไปซื้อสีวะเนี่ย มึงไหวเปล่าเนี่ยมึงเมายัง
ไม่ไหวแล้วทีเนี้ย
ไม่ไหว
ไอ้มัมมึงไหวเปล่า
เมาอ่ะเมา
อ้าวงั้นก็เหลือกูสิ
มึงอะไรไอ้ปาย
มึงเอาไป
อ้าวไอ้ปายแล้วแฟนมึงไปไหนล่ะ
ถูกแล้ว นอนอยู่บนห้องอ่ะเฮีย
ทำไมซ้ำเช้าซ้ำเย็นเลยเหรอ
ทำหาอะไร
ว่าไป
ล้างห้องน้ำไม่ใส่ถุงมือดิ
อ๋อเออลืมเลย
งานเข้าเลยดิทีนี้
อยู่บ้านมันทำอะไรวะล้างห้องน้ำไม่ใส่ถุงมือเด็กป.3 มันยังรู้เลย
งั้นกูไปซื้อสีก่อน
เออเออ
รอตรงนี้แหละเดี๋ยวกูมา
เออเออ
เอาลิ้นลิ้น
ห่านดินกินหญ้าห่านฟ้าแดกเหล้า
เราก็เหลือแม่งนอนหนีกันหมดเลย
โอ้
เอามาแล้วเพื่อน
มาแล้ว เฮ้ยไปดิ
อะไร
เอ้ยช่วย
ไปทาสี
ทาสีบ้านหน่อยดิ
ลุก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 โอ้
อ้าว งามไส้
อย่าอู้อย่าอู้อย่าอู้
โอ้
เราก็เลี้ยง ไปไปไป
ตัวตามกูมาเพื่อการนี้เลยใช่ไหม
เราเหลือเยอะนะเว้ยเพื่อน
เออ เก็บไว้เก็บเอา
เดี๋ยวเอาไปกินด้วยทาสีด้วยไป
ไป
ไป
ช่วยกัน
เมาจริงด้วย
หัวไว้นี่แหละกู ไว้มึงมาจะทาอะไรตอนนี้วะ
ไม่มีเวลาว่างนะเว้ยต้องรีบ
ทำไมไม่ทาก่อนเนาะค่อยเก็บวะ ฮะ ไปเรียกตุ๊กกี้ลงมาช่วยทาหน่อยได้ไหมเนี่ย
ใครไม่ยอมกินวะ แมง
แหมมีทอนด้วยนะมึงนิสัย
เอาแล้วมา
เร็วดิ เร็วดิ
ครับครับ
อยากนอนแล้วไม่ไหว ดีมาก
มึงอ่ะ มันต้องเซียนอย่างกูเด็กอาร์ต เด็กอาร์ตตัวพ่อ
มีหน้าล่ะมึงไม่มีที่จะวาดใช่ไหมนี่มึงลงบนหลังมึงเนี่ย
นี่
กูขอก่อน ต้องดูของกูดิ
มึงอย่างกูสิน
ลำดับเลย ของกูใครห้ามลบนะ ไปมึงเนี่ยเจ้าของบ้านมาช่วยกันทำนี้
เอาเรากำลังเพื่อน มาทำเองทำเองไปมึงไปเลยไป
ตลอด
กินเหล้าเลยมึงกินเหล้า
ตลอด ดูบุหรี่ดีกว่าเว้ย ไปเช็คล่ะ มีใช่ไหม
ไว้ทีเดียวนะ
พวกมึงนี่ทานั่นน่ะ เฮ้ย เฮ้ย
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 เฮ้ยไอ้ไฟ บ้านมึงหายไปไหนวะ
บ้านกูหายแล้วเอีย
โอ้ แล้วจะอยู่ไหนเนี่ย
มึงเลยมึง
ไม่น่าเลย
กูขอโท ษ
พัง
ตายเลยอย่างงี้
กัน
จบกัน
บ้านมึง ครับ เวลาเราจะทาสีหรือผสมสีเราไม่ควรจะดื่มเหล้าหรือสูบบุหรี่ในเวลาที่กระทำงานเพราะว่ามัน สีที่ผสมทินเนอร์เข้าไปมันติดไฟง่าย มันจะทำให้เกิดเพลิง หรือไฟลุกไหม้ได้และมัน จะทำให้เป็นอย่างพวกผมตอนนี้
ค่ะสำหรับสุดท้ายนี้ดิฉันและเพื่อนๆก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมละครสั้นที่พวกเราได้จัดทำขึ้น เพื่อเป็นแนวทางในการใช้สารเคมีและวัตถุอันตรายอย่างปลอดภัย และเราหวังว่าทุกท่านที่เข้ามาชมจะได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อย และกลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
ครับ
วันคืนที่เนิ่นนาน ที่มีเราสองคน ดิ้นรนสู้ทนเพื่อความฝัน มีคำสัญญา ว่าเราไม่ทอดทิ้งกัน แม้คืนและวันจะโหดร้าย
ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี เราและนายเสมอ
จากวันนี้จะมีเรา และนาย
จดจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน
หากมีเราจะมีนาย
รวมทางไม่มีไว้วัน
คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
พอเราเหี้ยแล้วทานหมดไอ้เหี้ย